ราคาแบ่งปันอีกแล้วครับคุณผู้ชม Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ครับคันนี้ผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะคุณผู้ชมใครที่ชอบ Vios เป็นทุนเดิมนะครับอึดถึกทนคลิปนี้ห้ามพลาดครับผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะฮะทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกอย่างเลยเดี๋ยวดูคลิปนี้รับรองว่าสวยครบจบแน่นอนนะครับผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย พี่ต่างจังหวัดออกได้นะมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจนะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศให้หนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับสำหรับคลิปนี้คันนี้ใครสนใจอยู่ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับรีวิวให้ดูละเอียดครบทุกซอกทุกมุมแน่นอนไปครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมอีกเช่นเคยครับ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวพยศอีกเช่นเคยนะครับอ่ะคลิปนี้คุณผู้ชมครับ Vios ราคาแบ่งปันอีกหนึ่งคันนะครับ สีเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นกันด้วยสำหรับสีนี้นะ เป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากต้องบอกแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคนใช้ดีกว่านะก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นอีกหนึ่งสีที่ค่อนข้างจะสวยเลยสำหรับ Vios Gen สาม นะครับ คันนี้ได้ Gen สาม ด้วยแล้วราคาเนี่ยแบ่งปันเลย ตามที่ผมขึ้นหน้าปกคลิปไว้ให้เลยนะคุณผู้ชมครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคันนี้ได้ Vios Gen สาม ไปใช้นะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ผ่อนอยู่งวดละ ห้าพันหนึ่งร้อย เองนะ ถือว่าแบบได้ถูกๆเลยราคาแบ่งปันเอาไปใช้งานกันนะครับ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับสำหรับปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับผ่านมาแล้วประมาณ หก ปีนะเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีละ สองหมื่น โลเองนะครับปีละ สองหมื่น โลต่อต่อปีเองนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ปกติทั่วไปเลยนะสำหรับรถที่ใช้งานทั่วไปนะครับและคันนี้เป็นรถหน่วยงานด้วยนะอ่าเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับไม่เคยเป็นมือบุคคลมาก่อนเลยนะครับเป็นชื่อบริษัทมาก่อนเลยนะครับเป็นรถบริษัทเป็นรถหน่วยงานพวกพวกหน่วยงานอ่าบริษัทญี่ปุ่นเช่าไปใช้อะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับเราจะได้รถที่ประวัติศูนย์ทุกระยะรถที่ผ่านการดูแล maintenance เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรกอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับแล้วผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยนะครับการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรงนี้สบายใจได้เลยนะครับเพชรยนต์เราเพิ่งได้รางวัล Champion of the Year ในเรื่องของการที่เราเอารถขึ้นตรวจเนี่ยแล้วเราได้ ห้า ดาวเกรด A มานะครับอันดับหนึ่งประเทศเลยนะครับธนาคารธนชาติหรือ ที ที บี เนี่ยจัดให้นะครับ สามพัน dealer ทั่วประเทศเราเป็นอันดับหนึ่งนะครับในเรื่องของคุณภาพของตัวรถพี่ๆที่สนใจรถยนต์อยู่นะครับสบายใจได้ในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองกับผมบิวเพชรยนต์บิวออมือสองนะครับหรือว่าบริษัทเพชรยนต์นั่นเองสบายใจได้นะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูรถกันดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับ ส สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับได้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ไปใช้งานในเรทผ่อนแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าแบบว่าถูกๆเลยสำหรับคนที่อยากมีรถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งและได้เป็น Vios อึดๆถึกๆทนๆไปใช้นะครับด้านหน้าครับไฟหน้านะครับคันนี้ไม่ได้ทำอะไรมามากมายนะครับรถมาเดิมๆมาสวยอยู่แล้วนะครับจะมีในเรื่องของการเก็บสีผิวพรรณฝากระโปรงนะครับในเรื่องของความสวยงามพวกรอยสะเก็ดหินนะครับจะต้องมีเก็บบ้างเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะเพราะว่ารถมันก็หลายปีนะมันก็ต้องผ่านการโดนสะเก็ดหินเด้งอะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติธรรมชาติทั่วไปนะครับก็มีเก็บสี พูดกันตรงๆนะผมรีวิวตรงๆอยู่แล้วนะครับเก็บฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงพวกริ้วพวกรอยรอยสะเก็ดหินพวกนี้ทั่วไปนะครับไฟหน้าเดิมๆครับนี่เดิมๆโคมเดิมเลยเป็นฮาโลเจนนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยนะครับเดิมๆหมดเลยกระจะอ่ากันชนด้านหน้านะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าสีดำ piano black นะครับตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีน้ำตาลได้ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ติดเรื่องสีนะชอบที่แบบว่าเออมันผ่อนถูกอะนะราคามันไม่แรงนะครับก็น่าใช้งานนะครับสำหรับ Vios เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันอึดถึกทนอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับแล้วไมล์เนี่ยคันนี้ก็ไม่ถือว่าไมล์เยอะอะไรนะ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ Vios เนี่ยเริ่มต้นเองนะ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับถือว่าน่าใช้งานไปอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานเลยสำหรับตัว Vios อ่ะนะครับ เอาเมื่อกี้กล้องตัดไปคุณผู้ชมขออภัยนะครับต่อกันนิดนึงนะอ่านี่ด้านล่างนะครับล้อแม็กครับเดิมๆฮะอัลลอยปัดเงาลมดำจากโรงงานดิสเบรกคู่หน้านะครับหลังเป็นดัมเบรกระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับเสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางนะครับรัดมาพร้อมเป็นยางดันลอปนะมันอาจจะเลอะฟงเลอะฝุ่นเวลาผมขับมารีวิวให้ดูนะครับแต่ยางเนี่ยเป็นยางปียี่สิบสองนะขนเงาะเนี่ยของยางยังติดอยู่เลยดูดินะครับพวกขนงงขนเงาะเนี่ยนะใช้งานน้อยนะครับดอกยางร่องยางเนี่ยแน่นๆเลยคุณผู้ชมดูดอกยางร่องยางเหลือเต็มๆนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆครับนี่นะเบ้าโช้คมี mark สีโรงงานนะครับธรรมดาทั่วไปเลยนะครับอ่ารอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีโดนแกะโดนแงะนะครับสวยงามนะครับล้อแม็กเดิมๆแบบนี้ยางระดับปียี่สิบสองนะครับสวยใส อ่ะนะผิวพรรณรอบคันงดงามนะครับในเรื่องของตัวรถนะครับกระจกมองข้างครับปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกระจกบานหน้าเดิมแท้นะครับโตโยต้านะและเนี่ยดูนะครับรถโดนใจนะครับที่เราได้รางวัลอ่า สามพัน กว่า dealer ทั่วประเทศนะครับเราเราได้รางวัลอันดับหนึ่งเนี่ยเพราะนี่แหละครับแคมเปญรถโดนใจนะครับอันเนี้ยคุณผู้ชมดูผ่าน คิว อาร์ Code นี้อยู่นะครับเอามือถือสแกนได้เลยนะครับจะเห็นโครงสร้างของตัวรถคันนี้เลยครับที่เราตรวจสภาพรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับตรงนี้ตรวจมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นเลยว่าห้าดาวเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับการันตีโดยธนาคารเองเลยนะครับตรงนี้พี่ๆสบายใจได้ในการเลือกซื้อรถนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย พี่โคตรถูกนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับมีสัญญาณอ่า auto alarm สัญญาณการขโมยนะครับภายในครับของตัว E นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ตรงเนี้ยบางคนบอกว่าคุณบิวผมชอบเบาะหนังอ่ะนะคุณบิว อยากได้เบาะหนังได้ไหมนะครับจริงๆเบาะหนังเนี่ยพี่ราคารถมันอ่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองมันราคาถูกอยู่แล้วพี่อยากได้เบาะหนังเนี่ยพี่เพิ่มเงินสักประมาณ ห้าพัน บาท หกพัน บาทเนี่ยพี่เปลี่ยนเป็นเบาะหนังรอบคันได้ แต่ราคารถมันแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โอเคไหมพี่ พี่เพิ่มเงินอีกนิดนึงพี่ได้เบาะหนังรอบคันถูกใจพี่แน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบเบาะผ้านะครับแบบนี้ได้อ่าโอเคไหมผมชี้ทางให้นะครับมันไม่ได้แพงอะไรภายในสภาพคอนโซลอะไรต่างๆสวยงามนะครับในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย พี่ได้รถสเปคเนี้ย ความสวยความงามแบบเนี้ยผมผมว่าโอเคนะพี่เอาไปขับแบบว่าคุ้มฟ้าคุ้มฝนเอาไปขับให้มันมีแบบว่า พาครอบครัวไป เที่ยวไปปิกนิกนะไปเดินห้างบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างเงี้ยได้รถดีๆไปใช้สักคันหนึ่งนะครับ Vios ก็อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานใช้ไปยาวๆพี่นะครับนี่หัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่มีขยับนะครับผมไล่ให้ดูโครงสร้าง นะแผ่นเพจเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกนะครับปีสิบเจ็ดจด December ก็คืออ่าเดือนธันวานะครับก็จดเดือนธันวาเลยอ่าผลิตเดือนธันวามันก็ขึ้นจดเป็นปีสิบแปด นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีขยับแม้แต่เม็ดเดียวนะครับน็อตแก้มเห็นไหมฮะนี่เดิมๆหมดเลยน็อตกงน็อตแก้มนะครับแผงประตูสวยๆ นะครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหนึ่ง นะครับสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับดูคลิปผมนะโทรหาผมนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับอยากได้สเปคไหนแบบไหนนะครับเดี๋ยวดูแลให้ทุกเคสเลยเบอร์โทรผมก็ add Line ได้นะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับคมกลมอ่าคมคมคมกลมทุกเม็ดแบบนี้ นะครับนี่คือรถที่โคตรสวยคุณผู้ชมและผ่อนอยู่โคตรถูกนะขออนุญาตแบบพูดหยาบคายนิดนึงนะแต่คือแบบ พี่ผ่อน ห้าพันหนึ่ง อ่ะพี่ได้ Vios แบบนี้ไปใช้อ่ะ ผมมองว่าคุ้มนะ นะผมมองว่าคุ้มนะสำหรับคนที่แบบว่าหารถไปใช้งานสักคันหนึ่งถ้าไม่ติดเรื่องสีนะถ้าแบบว่าเอออย่างน้อยๆมันแบบ ผ่อน ห้าพันหนึ่ง อ่ะจะไปหาที่ไหนนักหนาถูกไหมพี่ผ่อน ห้าพันหนึ่ง แล้วพี่ได้รถแบบ Vios Gen สามเนี่ยโฉมสุดท้ายเนี่ยโฉมปัจจุบันเนี่ยไปใช้เนี่ยนะครับคุ้มนะพี่นะอ่ะนะครับรอยคีบระบบโรงงานมีเหมือนเดิมปกติทั่วไปรถเดิมๆนะครับต้องมีรอยรอยคีบระบบโรงงานนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆนะครับลากยาวไปเลยนะสามแสนขออภัย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับเรทผ่อนนี้ที่ผมบอกไปนะตลอดอายุสัญญานะครับเป็นเรทผ่อนที่เจ็ดปีนะครับบางคนบอกว่าคุณบิวอยากผ่อนสี่ปีได้ไหมได้เลยพี่ผ่อนสี่ปีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้า ผมก็มีให้นะเลือกได้เลยแล้วแต่พี่ถ้าผ่อนสี่ปีค่างวดมันก็จะสูงขึ้นไปนะครับเพราะว่าปีมันปีมันหมดไวขึ้นนะครับค่างวดมันก็จะแพงขึ้นตรงนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่ไหวอ่ะไม่มีปัญหาพี่มาเลยผ่อนสี่ปีถึงเจ็ดปีได้หมดนะครับหรืออยากจะผ่อนต่ำกว่านี้ก็ได้นะก็มาพูดคุยกันดูนะครับไม่ว่ากันด้านหลังครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี โลโก้นะ Toyota โลโก้ตัว E โลโก้ Vios ทุกอย่างมีครบถ้วนหมดเลยแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับติดมาให้แล้วสองจุดแบบนี้นะครับคุ้มๆนะครับออปชั่นฟังก์ชันครบๆเลยนะก็ใครซื้อคันนี้เอางี้ดีกว่าโปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรโมชั่นพิเศษ สำหรับ ลูกค้านะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับเอาไปเลยครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์โตโยต้า นะครับฟังคลิปนี้อยู่ดูคลิปนี้อยู่นะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศผมแถมให้นะครับผมแถมให้เอาอย่างนี้นะกันนะครับง่ายๆเลยมีเซ็นเซอร์หลังไปอีกอ่ะเคลียร์เคลียร์กันไปนะพี่นะสวยๆงามๆนะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยอ่ะนี่จัดไปนะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆครับไม่มีขยับ น็อตเสาบีเดิมๆไม่มีขยับเลยนะพี่นะนี่เดิมๆนะครับน็อตเสาบีไม่มีขยับ อ่าสวยๆงามๆนะครับขยับมาด้านล่างนะครับนี่โครงสร้างรถนะครับคานด้านหลังฮะหัวน็อตเม็ดอาร์คทั้งหลายนะครับคมๆกลมๆไม่มีแกะไม่มีแงะ แบบนี้เลย นะครับสวยงามมากคันนี้สวยงามมาก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่โอ้โหรถสภาพเดิมๆแบบนี้นะใครบอกว่าคุณบิวทำไมขายถูกจังเลยนะฮะรถมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไล่ให้พี่ดูน็อตมีขยับสักตัวไหมน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับอ่าเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่มีครบถ้วนนะครับเนี่ยแผงตั้งท้ายซีลทางมะพร้าวเนี่ยมีไหมที่จะสีไม่ไม่เป็นสีขาวเปลือกไข่เนี่ยเดิมทั้งเส้น นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ถูกเลยผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับก็สนใจรีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์นะผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการดูคลิปผมอยู่นะพี่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยโดยตรงนะครับอ่าไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่านแอดมินไม่ต้องผ่านมอนิเตอร์เลยนะครับโทรหาติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะอ่ะนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย เท่านั้นพี่ครบครบออปชั่นฟังก์ชันครบครบเครื่องยนต์ทนทนสำหรับ Toyota Vios นะครับก็เราเราทราบกันอยู่แล้วใครที่ดูคลิป Vios นะผมเชื่อแน่นอนว่า เรานี่แหละชอบ Vios นะครับ Vios เนี่ยเราเข้าใจมันอยู่แล้วว่าโอ้โหมันโคตรทนนะอะไรที่เป็น Toyota จริงๆต้องบอกว่าทนมากอะไรมันก็ถูกศูนย์บริการก็ทั่วประเทศนะครับเนี่ย Toyota ทุกบานนะครับรถเดิมๆเลยนะครับนี่ด้านหลังอ่ะมาดูฝั่งนี้กันรอยขี้ระบอดโรงงาน นะครับเม็ดอาร์คคมกลมๆทุกเม็ดแบบนี้ลากยาวไปเลยนะครับมีครบทุกเม็ดไม่มีเม็ดไหนแหว่งไม่มีอะไรเลย นะครับ อ่ะสวยงามนะพี่นะ ใครสนใจอยู่นะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ ติดต่อมาได้เลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับได้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ไปใช้และผ่อนฟรีดาวอยู่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับตลอดอายุสัญญานะเลทที่ผมบอกนะพี่สบายใจได้เลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะครับนี่หัวน็อตเสาบี ไม่มีขยับ นะครับแผ่นอ่าสติกเกอร์ สติกเกอร์ลมยางนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกสติกเกอร์ ครบครบนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับอ่ะไล่ตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนต่อ นะครับดูกับผมนะเหมือนให้กับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ดูกันให้เห็นแบบว่าเห็นกับตานะครับเพราะบางทีเห็นแค่รูปอะส่งรูปไปให้ดูเฉยๆอะมันไม่มีใครส่งรูปหัวน็อตเม็ดอาร์คแบบนี้มาให้ดูหรอกนะครับดูคลิปผมนี่แหละจบทีเดียวนะครับเห็นรถทุกรายละเอียด ทุกซอกทุกมุมนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปดู อ่าห้องเครื่องท้ายคลิปด้วยนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมงัดแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับพวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับ มี traction control ให้ด้วยนะ การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะครับ กระจกมองข้างอย่างที่ผมบอกไป ปรับพับไฟฟ้านะครับ กุญแจนะฮะ เป็นดอกไขแบบนี้นะครับ แต่เป็นรีโมทนะ เป็นรีโมทแต่เป็นดอกไขนะฮะ ก็เนี่ย ทีเดียวติดธรรมดาทั่วไปนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เครื่องเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ใช้งานได้นะครับ เลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีก เจ็ดร้อย โลนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายสำหรับรถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยแหละนะ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหนึ่ง เนี่ย น่าใช้พี่ผมบอกได้อย่างเดียว ถ้าเกิดว่าใครหารถอยู่สักคันไปใช้งาน คันนี้เหมาะควรครับ เพราะมันผ่อนไม่แพงด้วย มันมันแบบว่า ต้องบอกว่าถ้าเอาคุ้มๆอ่ะคันนี้คุ้มสุดแล้วนะ ถ้าไม่ติดเรื่องสีกันอ่ะ ให้พูดตรงๆเลยนะครับ เครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ปกติทั่วไปนะ แอร์เนี่ยก็ปรับได้นะ หมุนเอานะครับ เป็นแอร์เขาเรียกว่าแอร์อนาล็อกนะครับ ก็หมุนเอาเปิดแอร์ปิดแอร์นะ ทั่วไปเนี่ยจะเอาแรงจะเอาอะไรแค่ไหนอะนะครับ เนี่ย เย็นเจี๊ยบ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับ ฐานเกียร์ก็เป็นตัวขั้นบันไดนะครับ ประมาณนี้แต่สำหรับด้านในไม่มีอะไรมากนะครับ ในเรื่องออปชันฟังก์ชันนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น จริงๆ มันไม่ใช่ตัวเริ่มต้นเขาเรียกว่าตัวกลาง ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกว่าตัว E อ่า ตัว J ขออภัยนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกตัว J นะครับมันจะเป็นล้อกระทะนะออปชันฟังก์ชันมันก็จะลดทอนลงไปกว่านี้ เรื่องการดีไซน์ตกแต่งต่างๆนะครับ คันนี้เป็นรุ่น E จะสูงกว่ารุ่น J ขึ้นมานะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ผมมองว่ายังไงก็คุ้ม เราได้ Vios ตัวที่แบบว่าทนๆแบบนี้ไปใช้นะครับ ออปชันฟังก์ชันแบบมาตรฐานนะพี่นะ แบบเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ในราคาแบบนี้อยากได้อะไรไปเพิ่มเอาได้ เบาะหนัง ห้าพัน กว่าบาท จอทัชสกรีนนะ จอทัชสกรีนแบบ แล้วก็มีกล้องถอยอย่างเงี้ย รวมทั้งกล้องหน้าด้วยอย่างเงี้ย แปดพัน บาทอย่างเงี้ย เงินพี่ยังเหลืออีกหลายบาทเลยนะ save เงินไปอีกหลายบาทนะซื้อคันนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูกันต่อหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า เชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ ครับ สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี นะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า เพียงพอกับการใช้งานทุกสภาวะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดนะครับ Vios เราทราบกันอยู่แล้วเนาะ อย่างที่ผมบอกอะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ Vios เนี่ยมันอยู่มากับคนไทยตั้งแต่เท่าไหร่อะ Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม นะครับ สมรรถนะมันตอบโจทย์เราอยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยพี่ถูกใจหรือเปล่า ถ้าผมถามถามผมหรอ บางคนอาจจะไม่ชอบสีนะครับ ราคาผมว่าหลายคนชอบแล้วล่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วผ่อน ห้าพันหนึ่ง อ่ะ ถ้าพี่ไม่ติดเรื่องสี พี่มาได้เลย พี่โทรหาผมได้เลยนะครับ มาได้เลย ผ่อนแค่ ห้าพันหนึ่ง นะ ห้องเครื่องเนี่ยแห้งสนิทเลย รถสวยๆเลยนะครับ ไม่มีคราบไหลเยิ้ม น้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมไม่มีให้เห็นนะครับ เดิมๆหมดเลย มาร์คสีโรงงานพี่ดูดิ เหลืองๆ ชมพูชมพูเนี่ยยังมีให้เห็นเยอะแยะเลยนะครับ รถหน่วยงานครับเขาดูแลดีนะครับ พวกพวกรถญี่ปุ่นนะครับ รถหน่วยงานญี่ปุ่นเอาไปใช้ทั้งหลายนะครับเขาดูแลดีนะเขาขับมือเดียวขับคนเดียวนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คนะครับ โอ้โหเบ้าโช้คคุณผู้ชมดูดิเนี่ยเบ้าชงเบ้าโช้คเดิมๆเลยสติกเกอร์มอกไม่มีสึกไม่มีหลอเลยน็อตแก้มน็อตคานเดิมๆหมดเลย นะครับหัวน็อตตัวในหัวน็อตฝากระโปรงนะฮะเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับน็อตฝากระโปรงมีขยับนะที่ผมแจ้งไปต้นคลิปนะเก็บในเรื่องของรายละเอียดของอ่าเขาเรียกว่าสะเก็ดหินนะครับมันจะต้องถอดน็อตเนี่ยไปทำสีฝากระโปรงนะครับมันต้องไปอบนะครับมันต้องไปเข้าห้องอบนะมันก็เลยต้องถอดฝากระโปรงนะเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องซีเรียสนะน็อตคานน็อตแก้มไม่ไขเนี่ยโอเคแล้วนะครับรถไม่ได้มีตำหนิอะไรมานะเนี่ยคานเดิมๆนะครับไฟหน้าก็เดิมๆไทยโคยโตะ นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ราคานี้โอ้โหนะรีบเลยรีบด่วนๆเลยนะครับศูนย์ แปด ห้าครับ ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับถ้าสนใจอยู่รีบโทรนะพี่นะเพราะว่าน่าจะไปไวนะครับผ่อนแค่ ห้าพันหนึ่ง เอง นะครับเดิมๆหมดเลย ทุกเม็ด นะครับเบ้าโช้คสวยๆ นะครับประมาณนี้นะฮะตาปั๊ม ทั้งหลายอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์นะครับปรับอากาศนะครับตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยอยู่อย่างนี้ แผงกันความร้อนเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่นะอันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ตาปั๊มโตโยต้าเดิมๆนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเลย นะสบายๆนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้ผ่อน ห้าพันหนึ่ง ครับต่างจังหวัดออกรถได้ครับมีบริการฝากเซ็นถึงที่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจเจ้า Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด คันนี้ราคาไม่แรงด้วยเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีกเจ็ดร้อยโลกับราคาที่ขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ